สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกับนะครับการวิเคราะห์นะครับ หรือการพยากรณ์ อากาศนะครับ น้ำมันสำหรับ วันจันทร์นะครับที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่าทิศทางไหนจะเป็นทิศทางที่สวยงามบ้าง จุดไหนจะเป็นจุดที่เราจะรอพิจารณาเข้าเทรดได้บ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ time frame week นะครับ ใน time frame week อ่ะโอเคนะครับ ใน time frame week นะครับ ปัจจุบันนะครับ เราจะเห็นว่า สอง สวิงล่าสุดสามารถตีขึ้นได้แล้วนะครับ มี demand zone ตรงนี้ หนึ่ง จุดนะครับ จุดนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ถ้าราคาย้อนปรับตัวลงมาถึงณวันนี้นะครับ กับอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจเลยก็คือ ตอนนี้นะครับจะเห็นว่าราคานะครับติดอยู่ที่แนวต้านสุดท้ายเนาะหรือว่า swing high สุดท้ายนี่แหละครับ ถ้าเขานะครับไม่สามารถผ่านตรงนี้ไปได้นะครับ มีโอกาสที่จะม้วนตัวย้อนลงมานะครับ ปรับตัว รับที่กับ demand zone แล้วค่อยปรับตัวขึ้นต่อนะครับผม ตอนนี้นะครับ frame week เป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็มี demand zone ตรงนี้ หนึ่ง จุดนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ น้ำมันใน time frame week ดูง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ ประมาณนี้เนาะต่อมานะครับใน time frame day นะครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ใน time frame day จะเห็นว่าตอนนี้เหมือนจะมีโมเมนตัมสัญญาณการกลับตัวหรือว่าสัญญาณ bearish classic divergence เนาะแต่ว่าถ้าถามว่าไม้จะ sell ไหมไม่ไม่ sell นะครับ ไม่ขออนุญาตทับมือนะ เพราะว่าตอนนี้นะครับราคานะครับใน time frame day เป็น up trend เทรนขาขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ ถึงแม้ว่าราคาจะติด supply zone นี้ก็ตามนะครับ แต่ว่าในใน time frame day เนี่ย เทรนขาขึ้นยังคงได้เปรียบอยู่นะครับสำหรับใครที่อยาก sell จริงๆเนาะไม่แนะนำให้ลดความเสี่ยงนะครับลดความเสี่ยงนะครับ มันมีโอกาสลงนะครับ มันมีโอกาสลงอยู่นะครับ แต่ว่า ไม้มองว่ามันสวนสวนเทรนของ time frame เขาเองมากกว่านะครับ ก็เลยเออจะทับมือนะครับ แต่ว่า ถ้ากรอบ demand zone นะครับที่น่าสนใจนะครับ ถ้าเขาจะม้วนตัวลงมาเลยนะ ตรงนี้จริงๆนะ นะครับ จะม้วนตัวลงมาเลยนะ ตรงนี้จริงๆนะใน time frame day เนี่ย เราจะเห็นว่าแท่งเทียน day ของวันศุกร์นะครับ มีการปิดเป็นสีเขียวนะครับ แต่ว่า มีแรงขายดันลงมาเนี่ยแหละครับ เขาก็เลยเกิดสัญญาณ bearish classic divergence ด้วยนะครับ แล้วก็นะครับใน time frame day เนี่ยมี demand zone ตรงไหนอีกบ้างที่เออเรามองแล้วเห็นได้ชัดเจนนะครับ ตรงนี้นะครับ demand zone ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ ที่เราจะเห็นได้ชัดเนาะ นี่นะครับ โอเคนะครับใน time frame day ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเขานะครับมีแรงซื้อดันขึ้นไปต่อเนาะตรงเนี้ยมีโอกาสทำเป็น rally base rally แล้วเราจะได้พิจารณาเข้าเทรดย่อ buy ขึ้นไปต่อนะครับ ไปได้ถึงไหนนะครับ ใน time frame day เราก็มาดูกันนะครับ supply zone ซ้ายมือถึงตรงนี้เลยนะครับอ่ะ ตอนเนี้ยเรานะครับได้กรอบ demand zone supply zone ของ time frame day แล้วนะครับ แล้วก็มีมุมมองของ time frame day แล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะรอให้เกิดแค่ สอง ภาพนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะ เข้าเทรดเนาะขอย่อไปใน time frame เอช สี่ นะครับ พอ day เสร็จแล้วเราก็ปรับตัวมาใน time frame เอช สี่ เนาะใน time frame เอช สี่ นะครับ จะเห็นว่านะครับปัจจุบันนะครับ จุดที่เขาปรับตัวขึ้นจาก time frame day เนี่ยนะครับ มันมีสัญญาณการเกิดสัญญาณ bullish classic divergence เนาะ อาร์ เอส ไอ มันมีการปรับตัวฉีกกับกราฟนะครับ เลยทำให้มีการปรับตัวดันราคาขึ้นไปต่อนะครับ ซึ่งจุดเนี้ยจริงๆแล้วมันมี คิว เอ็ม sell นะครับ แต่อย่างที่บอกว่า demand zone ของ time frame day มันดันมาเนาะ มันดันมานะครับทำให้ คิว เอ็ม sell ตรงเนี้ยเราจะเก็บได้นิดเดียวนะครับ ซึ่งราคาเขาย่อนะ ถ้าถ้าจำไม่ผิดเหมือนราคาเขาย่อมาประมาณนี้ แล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อ ใช่ไหมเออ มันก็เลยทำให้มุมมองหน้า buy ของไม้อะมองว่าวันนี้มีโอกาสที่จะปรับตัวเป็นเทรนขาขึ้นต่อได้มากกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันมี demand zone ที่เขาสร้างมาอีกหนึ่งจุดนะครับ ถ้านะครับ ถ้าราคาทะลุตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ใน time frame เอช สี่ เนี่ย เราก็อาจจะได้ย่อ buy ตรงนี้ต่อขึ้นไปได้ต่อเลยนะ ถ้าเขาชนะเจ้า supply zone ตรงนี้นะ ถึงแม้ว่าจะเกิดสัญญาณ bearish classic divergence ก็ตามนะครับ แต่ถ้าเขาสามารถปิดชนะ แปดสิบห้าจุดห้าสาม ได้เนี่ย แล้วแท่งเทียนตรงนี้เนื้อเทียนปิดเขียวเหนือนะครับ เหนือแนวต้านเดิมนะครับ มีโอกาสที่ราคาจะมา test แค่ตรงนี้แล้วปรับตัวขึ้นต่อได้เลยนะครับ ส่วนมุมมองขาขา sell นะ ถ้าใครจะ sell นะครับ แนะนำว่าถ้าเราจะเล่น sell จริงๆนะ ให้ไปดูแค่ time frame เอช หนึ่ง พอ แต่ว่ามุมมองที่จะเล่น sell นะครับ ใน time frame เอช สี่ ประมาณนี้เลยนะ ถ้าราคาสามารถยืนเหนือได้ปุ้งนะครับ เราจะรอพิจารณาย่อ buy ต่อนะครับ ตรงนี้มีโอกาสที่จะทำเป็น rally base rally เนาะ อาจจะมารอย่อ buy ที่กรอบนี้ได้เลย กรอบสีฟ้านี้ได้เลยนะครับ โอเค ส่วนขา sell นะครับ ขา sell ถ้าในมุมมองของ time frame เอช หนึ่ง นะครับ ตอนนี้นะครับ ขา sell ใช่ไหมนะครับ ตรงนี้นะครับ รอให้เกิด คิว เอ็ม นะครับ เพื่อปรับตัวลงมา ปรับตัวลงมานะครับ เป็น คิว เอ็ม นะครับ ราคาชนะ demand zone ของ time frame เอช สี่ เนาะ หรือว่ากรอบสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ราคาชนะไปได้ปุ๊บ รอเลย รอม้วนตัวกลาง คิว เอ็ม sell นะครับ และเก็บก่อนตรงไหนนะครับ แนะนำว่าถ้าหนึ่งก็หนึ่งต่อหนึ่งนะ ควรเก็บก่อนเลยครับ ถ้าหนึ่งต่อหนึ่งควรเก็บก่อน หรือว่าเข้าก็ลดความเสี่ยงด้วยก็ดีนะครับสำหรับมุมมองขา sell น้ำมันเนาะ วันนี้ไม่อยากให้มองใน time frame เอช หนึ่ง และใน time frame เอช สี่ เป็นหลักนะครับ ซึ่งมันเป็นวันวันจันทร์ด้วยนะครับ เริ่มต้นอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่า volume จะเข้ามากน้อยขนาดไหนเนาะนะครับ แต่สำหรับมุมมองน้ำมันของไม้ในวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใน time frame เอช หนึ่ง เอช สี่ จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะครับ แล้วก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับ รักและสนุกในการเทรดนะครับ ในมุมมองการพยากรณ์น้ำมันนะครับ ในวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ วันนี้ไมค์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว เอส แอล และ ที พี มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า แปด ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ